มาครับผมก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการ AFK ในส่วนของด่าน raid ใหม่นะครับผม raid SOLOLEVELING นะครับ Act หกเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปสอนวิธีการฟาร์มเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำโปรแกรมที่ไว้ใช้สำหรับ AFK กันก่อนนะครับผมก็สำหรับคอมนะครับผมเริ่มต้นมาเนาะทุกคนต้องมีโปรแกรมนี้นะครับผมเป็นแอปจำลองนะครับก็คือจะ สอง โปรแกรมนี้เลยนะครับผม สอง โปรแกรมนี้เลยนะครับก็คือ Momu ครับผมกับ แอล ดี Player นะครับพอเพื่อนๆเนี่ยไปโหลดมาเนาะแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งลงได้เลยนะครับพอติดตั้งลงแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดมาหน้านี้ได้เลยนะในส่วนของ แอล ดี Player เนี่ยผมไม่ค่อยรู้เนาะวิธีการตั้งค่านะครับแต่สำหรับคนที่ใช้ Momu แบบผมนะครับผมก็คือโปรแกรมนี้เนาะก็จะการตั้งค่าการ setting โปรแกรมก็จะประมาณนี้ครับนี่เนาะอันแรกก็จะไปที่ DirectX Mode นะครับผมแล้วก็ Performance นะครับจะมาที่ Custom นะครับแล้วก็เปลี่ยนจาก ซี พี ยู เนี่ยเป็น สอง แล้วก็ Memory RAM เนาะเป็น สอง นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความแรงของเพื่อนๆเนาะความแรงคอมของเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าผมต้องการให้ประสิทธิภาพมันต่ำเพราะว่ามันจะได้ไม่กินแรมผมนะ หรือเพื่อนๆจะตามทำตามผมก็ได้นะครับผม อย่างต่อไปครับผมก็คือ Graphic Memory นะครับ เราจะใช้ Red Resolution กันนะครับ อันนี้เนาะตั้งค่าตามนี้ได้เลย แล้วก็ตามนี้ครับ ส่วน Display เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะ ของผมจะตั้งที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับผมคูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับผมเนาะอันต่อไปครับผมก็เป็น Screen Bright นะครับผมความสว่างเนาะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ แล้วก็ต่อมาครับผม frame rate นะครับ อันนี้สำคัญนิดนึงนะครับผมมันจะเป็นการจำกัด frame rate ไม่ให้มันกินตัวในส่วนของแรมเครื่องเราเนาะผมจะจำกัดไว้เนี่ยที่ สามสิบ frame rate นะครับ แล้วต่อมาครับ Display Frame Rate นะครับผมก็คือจะเป็นการแสดง frame rate ครับผมตรงบริเวณนี้นี่นะครับผมเนาะประมาณนี้ครับ แล้วก็อันต่อไปครับผม ก็จะเป็น Dynamic Adjust Frame Rate นะครับผมคือการจำกัด frame rate เหมือนกันนะครับ ตั้งไว้ที่ สามสิบ นะครับโอเคเราก็ Save Setting ไปครับผม อย่างต่อมาครับผมในส่วนที่ พี ซี บนคอมพิวเตอร์เนาะกับมือถือที่ต้องมีคล้ายกันนะครับ คือเราต้องไปโหลดโปรแกรมอันนี้มาครับผม Auto Clicker นะครับผมโปรแกรมนี้เลยนะ ใช้ Auto Click นะครับผมในการที่จะ AFK นะครับ ก็คือสามารถโหลดที่ Play Store นะครับผมลงทะเบียน Google Play เนาะแล้วก็จะสามารถที่จะโหลดตัว Auto Click มาได้เลยนะครับ อย่างที่สองครับก็คือโหลด Roblox มานะครับผมทีนี้ครับขั้นตอนต่อไปครับผมเราจะเริ่มเริ่มวิธีการสอน AFK แล้วนะครับ ก็คือกดเข้าที่ Auto Click ครับนะแล้วก็กดมาที่ Enable นะครับผมกดเข้าที่ Enable นะครับผมนี่เลย แล้วทีเนี้ยครับจริงๆ ถ้าเป็นเพื่อนๆที่เพิ่งเปิดเข้ามาครั้งแรกใช่ไหมครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะนี่เลย ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราออกกันไปหน้านี้กันนะครับ แล้วก็ไปที่ Roblox นะ อันนี้คอมกับโทรศัพท์เนี่ยใช้คล้ายๆกันได้เลยนะครับผม โอเคครับผมเราก็เข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับผมว่าตัวไหนเนี่ยที่เอาไว้สำหรับ solo raid หกด่านใหม่กันนะครับผมก็คือจะเป็นตัวนี้ครับผม นี่เลย จะเป็นในส่วนของ อุ้ยอันนี้ ด้วยความที่มันเปิดในโทรศัพท์เนาะมันอาจจะ มีผิดพลาดนิดนึง ภาพจะแหลกๆหน่อยนะฮะก็คือเดี๋ยวผมไปเปิดดูตรงนี้นะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าภาพมันแหลกๆหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับพอได้อยู่เนาะก็คือจะเป็นในส่วนของทัตสึมากิอวตารนะครับผม Overlord หรือกิจก็ได้นะในการที่จะ solo raid หกนะครับถ้าเป็น buff อื่นเนี่ยโซโล่ไม่ไหวนะครับผมเนาะจะ AFK ไม่ไหวนะครับแต่สามารถที่จะเอาไปใช้ raid ห้าได้นะครับผมเนาะแต่อันนี้คือถ้าเป็น raid หกเนี่ย ก็ต้องเป็นตัวทัตสึมากิ Overlord อวตารไม่ก็กิจนะครับผมแต่ถ้าเป็นในส่วนของพวกกระเป๋า พวกกระเป๋าเนาะอุ้ย <laughs> นี่เนาะอันนี้กระเป๋าภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับพอดีว่าเปิดในโทรในแอปจำลองเนาะ ก็ถ้าเป็นกระเป๋านะครับชินิกามิออซีอิงอย่างเงี้ยครับ พวก Demigod หรืออะไรอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับใช้ raid ห้าเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าไม่สามารถ solo raid หกไหวนะครับผม เนาะ จริงๆ solo raid หกไหวนะครับแต่ว่าในกรณีที่ไม่ AFK นะครับผมเนาะ มาครับเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับผมเราก็จะเข้าไปที่ raid หกกันนะครับ นี่เลย Hell City นะครับผม stage หกเนาะ กด start ไปเลยครับผม อันนี้เดี๋ยวเรารอเข้าเกมนะครับผมเนาะ อันนี้จะสอนทุกขั้นตอนเลยนะครับในส่วนของ raid หกอะครับ อ่า SOLOLEVELING เนาะมันจะมีจุดเกิดสองจุดนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเพิ่มจุดเกิดเอ่อเพิ่ม AFK จุดเกิดทั้งสองจุดเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับเราจะกดที่ตรงนี้ก่อนนะครับเราไม่ต้องขยับตัวหรืออะไรนะครับผมกดรูปบวกครับ หนึ่งนะแล้วเราก็มาชี้ที่ทัตสึมากิครับผม อ่า ทุกอันต้องเป็นสามร้อยวิอย่างนี้นะครับผม แล้วก็บวกอันที่สองครับ บวกอันที่สองเนี่ยเราต้องมาไว้ตรงนี้ครับวางตรงจุดที่เราจะวางนะครับ นี่เลย สามครับผมก็จะมาไว้ตรงนี้เลยครับซ้ำกันนะครับผมเป็นการ double click เนาะเพื่อที่จะให้มันวางตัวนะครับ แล้วก็สี่ครับสี่อันนี้คือเป็นการกดเพิ่มเอ่อเป็นการกดดูตัวละครเนาะเวลาเปิดหน้าต่างอัปเกรดนะครับผม นี่เลยแต่ตรงเลขสี่เนี่ยจะไม่เหมือนเลขเลขอื่นๆนะ จำนวนวิเนี่ยก็จะเป็นห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะจะประมาณนี้ อ่ะวางแล้วอ่ะมันจะมันจะนิดนึงนะนี่ประมาณนี้ เนาะพอประมาณนี้ได้แล้วใช่ไหมครับพอครั้งที่สี่เนี่ยมันกดขึ้นหน้าต่างนี้เนาะเรากดบวกอีกครั้งหนึ่งครับผมเป็นเลขห้าครับ เราจะไว้ขอบขอบนี้หน่อยหนึ่งนะอ่ะเลขห้าเนี่ยเราจะใช้ที่ หนึ่งพัน millisecond นะครับผม millisecond เนาะโอเคกดโอเคครับผมทีนี้ เราก็จะสามารถ AFK ในจุดนี้ได้แล้วครับผมเนาะ นี่เลย ประมาณนี้นะมันก็จะอัปเกรดให้แล้วนะครับนี่เลยเราก็ปิดตรงนี้ได้ไม่ให้เห็นปุ่มเนาะ นี่คือการ AFK ครับผม ทีนี้มันจะเหลือปุ่มสุดท้ายครับเป็นปุ่ม retry เนาะปุ่มกดเริ่มใหม่นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรารอจนจนจบเกมนะครับก็เดี๋ยวเรา รีไปตอนที่จบเกมเนาะแล้วก็ไปเกิดจุดใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาจุดใหม่ให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็ตอนนี้ใกล้จะจบ wave ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอกดเพิ่มปุ่ม retry กันนะครับผมตอนนี้ผมก็จะกดหยุดไปก่อนนะ อ่ะดูเลยครับ เราตั้งปุ่มไว้นะครับ ห้า ปุ่มเนาะคือมันอัปเกรดให้เราเต็มจุดต้นขั้นสุดเลยนะครับ นี่เลยอ่าตอนนี้เราก็กด retry นะครับผมเราจะกดบวกอีกอันหนึ่งนะครับ ไปที่เลข หก ครับผมนี่เลย เลข หก เนี่ยเราจะใช้ประมาณ หนึ่งพัน millisecond นะครับผมนี่เลยกดโอเคไปครับ แล้วก็ กดอีกรอบหนึ่งครับผมให้มันทำงานของมันไปเนาะ นี่เลย มันก็จะกด retry ให้เราครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่สองกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะเกิดจุดที่สองหรือเปล่านะครับ อ่าตอนนี้ก็เกิดจุดที่สองจริงๆด้วยนะครับผมก็นี่เลยครับเดี๋ยวเรากดบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะเป็นเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเนี่ยเราจะวางประมาณนี้เนาะเพื่อนๆจะวางอย่างนี้ก็ได้นะครับตรงไหนก็ได้เนาะจุดใดจุดหนึ่งอยากวางตรงนี้ก็ได้นะครับใกล้ๆดีอ่ะ จุดอ่าเจ็ดนะครับผมต่อไปแปดครับนี่เลยเอาให้ทับกันเลยนะครับผมอย่างนี้เนาะ แล้วก็เก้าครับเก้าเนี่ยจะมีเฉียงเฉียงขึ้นหน่อยๆหนึ่งนะ คล้ายๆกับเลขสี่ตรงนี้เลยนะครับผมมีเฉียงขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับนี่เลยเฉียงขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับผมเป็นห้าร้อยเหมือนเดิมครับ นี่เลย พอเปลี่ยนเป็น ห้าร้อย เสร็จใช่ไหมครับ เราก็เพิ่มปุ่มอีกปุ่มหนึ่งครับ เป็นเลข สิบ ครับ มาแทนตรงเอ่อมาซ้ำกันกับเลข ห้า เลยครับผม ทับกันเลยนะ ก็ใช้เป็น หนึ่งพัน millisecond ครับผม นี่เลย ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็กดเริ่มเล่นได้เลยนะครับผม นี่เลย มันก็จะทำตามปุ่มไปเลยนะครับ นี่วางแล้วเรียบร้อยครับ มันก็จะวางให้แล้วก็อัพตัวละครให้เราเลยนะครับผมเมื่อเงินถึงเนาะนี่เลย ตอนนี้เงินยังไม่ถึงเนาะก็จะอัพไม่ได้นะครับผมประมาณนี้ครับ อันนี้คือจุดเกิด สอง จุดนะครับที่เกิดในด่านนี้นะครับผมเนาะแล้วเราก็จะตั้งตัวในส่วนของ auto click เนาะหรือว่าเรียกอีกอย่างว่า macro ก็ได้นะครับผมไว้แบบนี้นะ สามารถใช้ได้ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือได้เลยนะครับผมสามารถเอาไปทำตามนี้ได้เลยนะ ก็จะสามารถ AFK ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผมไม่มีหลุดเลยนะ เพราะว่าถ้าด่านนี้ถึงจะจำกัด หก ครั้งก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเรากด retry เรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่จำกัดครั้งเลยนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับตั้งค่าปุ่มเรียบร้อยเนาะก็มาที่ตั้งค่าตรงนี้ครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะตั้งชื่อได้เลยนะครับผมว่าเป็นอะไรนะของผมเนี่ยก็จะเป็น Raid สอง Act หกนะครับผมเนาะแล้วก็กด save ครับผมกด save ตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าเวลาคราวหลังที่มาใช้เนี่ยก็จะมีชื่อขึ้นนะครับผมกด save ไปเลยครับผมคราวหลังที่มาใช้เนี่ยมันจะมีเวลาเพื่อนๆเนี่ยไปกดตอนเริ่มแรกเนาะตรง enable นะครับผมมันจะมีชื่อขึ้นแบบนี้เลยนะ ชื่อขึ้นตามนี้เลย เพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถที่จะกดข้อมูลในส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะแสดงในส่วนของปุ่มที่เรา setting ไว้นะครับผมเนาะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมในการ AFK นะครับผม Raid ใหม่เนาะ Raid หก ด่าน SOLOLEVELING นะครับผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมใครที่อยากให้ AFK ด่านไหนเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ยไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย